เป็นเกล็ด แห้งๆเลยนะครับ ไม่มีน้ำปน
กรอบมากเลยค่ะ
หวานอร่อยมากเลย
สวัสดีค่ะ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆวันนี้ป้าแตจะพาลุยเงาะน้ำตาลกรวดนะคะ ไปชมกันเลยค่ะเพื่อนๆ เป็นเงาะที่ เพื่อนๆหลายคนอาจจะยังไม่เคยทานนะคะ เขาจะมีรสชาติกรอบหอมหวาน คล้ายๆชื่อเขาเลยนะคะ เป็นเงาะน้ำตาลกรวดค่ะ นี่นี่ก็สุกแล้วนะคะ
ต้องปอกเปลือกออกนะคะ ให้เห็นผิวเขาจะเป็นเกล็ดนะครับ
ได้ค่ะ เอาลูกนี้นะคะ แบบนี้นะคะ นี่เพื่อนๆเห็นไหมคะ เขาจะเป็นเกล็ดเลยค่ะ เป็นเกล็ดน้ำตาลเลยค่ะ กรอบๆเนื้อเอ่อเนื้อจะไม่ติดเม็ดเมล็ดเลยนะคะ
อ่าลองชิมดูนะครับ
ตากล้องชิม บ้างนะคะ มาค่ะ แกะให้ค่ะ
เป็นเงาะสายพันธุ์ที่
นี่นะคะ เป็นแก้ว
มีมานานแล้วนะครับ ประมาณ เจ็ดสิบ ปีนะครับ
ค่ะ
โดยนำเข้ามา จากสามจังหวัดนะครับ รุ่นทวดแล้วนะครับ ที่เอาเข้ามา ก็ได้กระจายปลูกในอำเภอสะเดาในหลายๆสวนนะครับ ก็จะมี ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนที่เขารู้จัก กะทวด คุณทวดนะครับ นามสกุลช่างชุมนะครับ เขาก็ได้นำมาแจกจ่ายแล้วก็ขยายพันธุ์ปลูกในอำเภอสะเดานะครับ และ ไม่เป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลายนะครับ อ่า
ในภาคใต้ตอนล่างเท่านั้นนะคะ
โอเค
เดี๋ยวจะให้ตากล้องชิมให้ดูนะคะ
เดี๋ยวมาฟังเสียงกันนะครับ ว่ากรอบแค่ไหนนะครับ นี่นะครับ เป็นเกล็ด แห้งๆเลยนะครับ ไม่มีไม่มีน้ำปน แล้วก็เนื้อนี่ร่อนจากเปลือกร่อนจากเมล็ด ง่ายมากเลยนะครับ เดี๋ยวจะลองเคี้ยวให้ดูนะครับ กรอบไหมครับ
กรอบมากเลยค่ะ
หวานอร่อยมากเลย
หวานหอม ชื่นใจค่ะ
เพื่อนลองดูนะครับ ใบก็จะเหมือนกับ เงาะสายพันธุ์อื่นๆทั่วไปนะครับ
ค่ะ
แต่รสชาตินี่เปรี้ยวอมหวาน แล้วก็หอม แล้วก็กรอบ อร่อยมากเลยครับ อืม
ลูกเขาจะ เรียวนะคะ ยาวเรียวๆเนี่ยค่ะ เข้ามาดูใกล้ๆเลยค่ะ เอ่อ เรียวไม่เหมือนกับเงาะโรงเรียนนะคะ เขาจะออกกลมค่ะ ลูกเขาจะเรียวๆเลยค่ะ
เรียวๆลีๆนะครับอันนี้
ค่ะเรียวๆลีๆเลยค่ะ
นี่
ค่ะ
โอเค
วันนี้ก็เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆป้าแตก็มีสาระดีๆมาฝากเพื่อนๆนะคะ เป็นเงาะน้ำตาลกรวดนะคะ วันนี้ป้าแตก็ขอลาเพียงเท่านี้นะคะ เพื่อนๆฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ป้าแตพาลุยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs> นี่ป้าไปตัดเอา